ซึ่งบรรยากาศล่าสุดภายในวัดก็ยังคงมีเหล่าบรรดาศิษยานุศิษย์ไปสวดมนต์อย่างต่อเนื่อง ติดตามบรรยากาศล่าสุดได้จากคุณทันพิสิทธิ์เลิศบำรุงชัยรายงานสดเข้ามาครับ
เพียงด่านสกัดของเจ้าที่ตำรวจและทหารเท่านั้นนะครับที่ยังคงตั้งเพื่อตรวจค้นบุคคลป้องกันบุคคลมือที่3ที่จะเข้ามาวุ่นวายบริเวณโดยรอบวัดพระธรรมกายนะครับในขณะที่ตั้งแต่เช้าที่ผ่านมาเสียงสวดมนต์จากพระสงฆ์และลูกศิษย์ที่นี่ยังคงดังอย่างต่อเนื่องเพื่อหวังจะต้อนรับเจ้าหน้าที่ DSI แต่จนถึงขณะนี้ก็ยังไม่ได้มีเจ้าหน้าที่เข้ามาบุกค้นภายในวัดตามหมายค้นที่ศาลอาญาให้มาครับ บริเวณโดยรอบวัดพระธรรมกายตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมามีลูกศิษย์พระธรรมชโยเดินทางพร้อมสัมภาระเพื่อร่วมกิจกรรมสวดมนต์และพักค้างคืนในวัดทำให้บรรยากาศบริเวณประตู 6 และประตู 5 ซึ่งเป็นประตูทางเข้าไปสู่อาคาร100 ปีคุณยายอาจารย์มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยุงไปสู่กุฏิดาวดึงส์ในพื้นที่ 196 ไร่ซึ่งเป็นสถานที่ที่พระธรรมชโยจำวัดอยู่เต็มไปด้วยลูกศิษย์ที่สวมหน้ากากอนามัยและหมวกปิดบังใบหน้าครับ โดยวันนี้วัดพระธรรมกายเปิดประตูเข้าออกจำนวน 2 จุดเท่านั้นคือประตูที่ 7 และประตูที่ 6 ที่มีลูกศิษย์เข้าออกตลอดเวลาท่ามกลางกระแสข่าวลือว่าทางเจ้าหน้าที่จะบุกค้นวัดในช่วงเช้ามืดแต่จนถึงขณะนี้ก็ไม่พบเจ้าหน้าที่เดินทางมาบุกค้นครับส่วนการกดดันเรื่องตัดน้ำตัดไฟภายในวัดพระสงฆ์และลูกศิษย์ที่นี่ก็ไม่ได้หวั่นไหวซึ่งยิ่งได้รับแรงกดดันมากๆก็บอกต่อๆกันว่าต้องเข้าวัดกันมามากๆมาสวดมนต์กันในเวลานี้ก็จะยิ่งได้บุญมากครับไปฟังเสียงพระสงฆ์รูปดังกล่าวที่ประกาศเชิญชวนครับ
ก็กราบขอบพระคุณในความเมตตานะครับซึ่งวันนี้ก็เป็นวันที่ 4 แห่งการที่เราได้มาอยู่ร่วมกันสวดเจริญพระพุทธมนต์บทธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรนะครับอย่างไรเสียถ้าบางรูปบางองค์วันนี้ไม่รีบกลับนะครับก็พักผ่อนได้นะครับอยู่พักผ่อนได้ตามปกติเพราะว่าไม่รู้สถานการณ์จะเป็นอย่างไรก็ตอนนี้ในเมื่อทุกรูปได้มาแล้วก็นิมนต์อยู่นะครับอยู่เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้กับญาติโยมสาธุชนซึ่งฝั่งกโน้นญาติโยมก็มาสวดกันตั้งแต่ตี 4นะครับมาตั้งแต่ตี 4นะครับญาติโยมวัดพระธรรมกายชาววัดพระธรรมกายมาร่วมกันสวดมนต์ตั้งแต่ตี 4สวดไปเรื่อยๆนะครับบางองค์บางท่านบางคนก็กำลังเดินทางมา ส่วนท่านที่มานอนอยู่ที่นี่เป็นหมื่นๆท่านก็นั่งกันสวดมนต์กันไปเจริญสมาธิจิตภาวนาไปด้วยสวดมนต์ไปด้วยนะครับส่วนหลวงพ่อหลวงพี่ก็กำหนดการโดยคร่าวๆเราก็จะเริ่มสวดมนต์กันในเวลาตามมานะครับ
และในวันนี้นะครับก็เป็นอีกวันที่ไม่มีใครตอบคำถามหรือว่าพูดคุยกับสื่อมวลชนแต่จากการสังเกตของทีมข่าวพบว่าลูกศิษย์ส่วนใหญ่ที่เข้าวัดเป็นผู้หญิงวัยกลางคนถึงวัยสูงอายุครับเมื่อช่างภาพของเราทำการบันทึกภาพบริเวณจุดลงทะเบียนก็จะมีเจ้าหน้าที่ของวัดมายืนอยู่เพื่อบดบังการบันทึกภาพ ทั้งนี้มีข้อมูลนะครับว่ารูปแบบการป้องกันของวัดพระธรรมกายจะใช้โล่มนุษย์ที่มีชื่อว่ากองพลจักรพรรดิหัตถ์สวรรค์และกองพันแก้วกายสิทธิ์ซึ่งรวมแล้วมีอยู่ราว 4,000 คนและทุกคนเป็นผู้หญิงทั้งหมดครับ กองพลจักรพรรดิหัตถ์สวรรค์จะเป็นผู้หญิงที่มีอายุ 60 ถึง 80 ปีและกองพันแก้วกายสิทธิ์จะเป็นผู้หญิงที่มีอายุ 40 ถึง 60 ปีซึ่งกลุ่มหลังนี้จะเป็นหน่วยเคลื่อนที่เร็วหากเจ้าหน้าที่เข้าจุดไหนก็จะเคลื่อนพลไปได้ทันทีครับ สอดคล้องกับที่ผู้สื่อข่าวระบุว่าเมื่อช่วงหัวค่ำวานนี้ มีประชาชนและพระสงฆ์จำนวน 2,000 คนเดินทางมารวมตัวกันที่บริเวณหน้ามหาธรรมกายเจดีย์โดยเฉพาะบริเวณอาคารสภาธรรมกายสากลมีการตั้งเต็นท์และกางมุ้งจำนวนกว่าพันหลังให้กับคนที่เดินทางมาพักค้างพร้อมกับอาหารการกินอย่างเป็นระเบียบครับ ล่าสุดเมื่อเวลา 12 นาฬิกาที่ผ่านมามีรายงานนะครับว่าเจ้าหน้าที่กรมสอบสวนคดีพิเศษได้นำอากาศยานไร้คนขับหรือว่าโดรน4ใบพัดจำนวน2ตัวบินขึ้นสู่น่านฟ้าวัดพระธรรมกายเพื่อติดตามประเมินสถานการณ์ภายในวัดในภาพมุมสูงขณะเดียวกันก็เกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันขึ้นเมื่อทางเจ้าหน้าที่นำอากาศยานไร้คนขับ บินลงเพื่อหยุดปฏิบัติหน้าที่แต่ว่าใบพัดของโดรนนั้นก็ได้กระทบศีรษะของเจ้าที่ DSI ได้รับบาดเจ็บศีรษะแตกครับ ถ้าเป็นไปตามข้อมูลที่บอกว่ามีหญิงราว 4,000 คนหรือว่าราวนับพันคนที่เรียกตัวเองว่ากองพลจักรพรรดิหัตถ์สวรรค์อยู่ภายในวัดเพื่อที่จะใช้เป็นโล่มนุษย์นี่ก็อาจเป็นที่มาที่ทำให้ DSI ต้องประเมินอย่างรอบคอบมากที่สุดว่าจะเข้าบุกค้นวัดพระธรรมกายอย่างไรให้กระทบกระทั่งน้อยที่สุดครับและด้านหลังของผมในขณะนี้คือบรรยากาศภายในวัดครับที่บริเวณประตู 5ซึ่งประตู 5 มีความสำคัญเพราะว่าประตูนี้จะเป็นทางที่นำไปสู่กุฏิดาวดึงส์ของพระธรรมชโยครับซึ่งในขณะนี้ก็จะเห็นได้นะครับว่ามีลูกศิษย์จำนวนมากนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งจากต่างจังหวัดเดินทางมาอย่างต่อเนื่องครับและในขณะที่ไม่ได้มีเพียงแค่ลูกศิษย์อย่างเดียวพระสงฆ์ยังเดินใช้ทางตรงนี้นะครับเดินเข้าออกอยู่โดยตลอดเช่นเดียวกันและนี่คือบรรยากาศทั้งหมดที่วัดพระธรรมกายยังยืนยันอีกครั้งหนึ่งว่าเจ้าหน้าที่ DSI ยังไม่ได้บุกค้นมาจนถึงเวลานี้ยังไม่มีการบุกค้นวัดในขณะนี้ครับ
ขอบคุณคุณทันพิสิทธิ์นะครับรายงาน